คั่ว
โอ้มาจะใส่แล้วเว้อหาปลาบ่เบ้อ
จ้า หาปลาคอนจ้ะหาปลาคอน
เหนียวสายเบิดลูก
มาแต่นี่สิคั่วสิ คั่วปลากระเดือก็ต้องคั่วแหละ
จ้าเอาบ่เบ้อ
เอ้าครัวเป็นหยังหมดที่อยู่นี่
ถ้าเอา หมดได้นั่นแม่
พูดแล้วว่าจะพักอีหยัง
หมดหมดหมด
เฮ็ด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 เบ้อ บ่าวเวอร์ บ่าวเวอร์กับเสือสมิงเพิ่นว่า โอ้ คือก็คือเสือสมิง
โพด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 สบอกงามหนึ่งโพด
โอ้ปลาขอนพี่น้อง
ปลาคอนบอกหอยมีน้อยเดียวบอกหอย
อืม
เพราะว่าเต็มอยู่แล้วบอกหอยดีอยู่ เดี๋ยวเอาตะแกรงก่อน
หัวนี่มันบ่แม่นกับปูแบบคือของหน้าได้ดาว
เทใส่อันเมือง
ปูมันอยู่ใดนี่
กูหมดคนคุดเอาทุกว่ามีหมูหาหมูยากเนี่ย
มัน
จุกลู
ได้ของเฮามันกล้ามโอ้มันตัวใหญ่
จุกลู
แม่ ไอ้ดาวเพิ่นว่าอันเพิ่นคุดเพิ่นซับแม่เพิ่นซับจนขาดเครื่องบัดนี้
ตากแดดพร้อมจุกลู
เพิ่นซับขาดเครื่องแล้วบัดนี้
จุกลู ลูกบ่าวก่องก๋อยจุกลู
เพิ่นซับขาดเครื่องเพิ่นว่าอู้มันสิมีน้ำมันดีได้เคยกับปูนี่
เผาพี่น้อง
จนเหลืองเออเหอะแม่เพิ่นซับขาดเครื่อง หอยบ่มีซ้ำอย่างไรก็หอยงุ่มจนว่า กระโต๊ะใช้อาย
เฮ็ดเฮ็ด แม่ครัว
โต๊ะมาให้เขาเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดล่ะกินต้มบ่
ครัวต้มต้มต้มสม
มาเวอร์
โอ้ยเบา
เออเหมาะเลยมาเวอร์ น็อก น็อกเอาท์
ไอ้ครัวปลาเข็งเด้อเอามาโห
ตอนเนี้ย เนี่ยเอามาใส่อะนะ
กินคือเก่าอีสานบ้านเฮาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
คนกินก็ผักกระบะกระเดา
นี่ไอ้ตัวนี้ก็เดามันเดี๋ยวว่า
พักก่อนพี่น้อง
อยู่บ้านเขากินจนเบื่อเพิ่นว่าแม่ว่า กินปลาจนเบื่อ
มันบังปลา
ป้าก่อนป้าสานี่ดาว
ปลาคอนไอ้ดาวเพิ่นก็สาน้ำบัดเพิ่นเบิ่งติล่ะพุ
ปลาดุกคือบ่คังไว้นี่นะ
ผักขะแยงผักขะแยงต้มใส่นี่
ตัวออกเลยนั่น
ปลาดุกบ่ปลาดุกสิต้มบ่กับปลาดุกป้านี่
เออใส่อัน
กับปลาเข็ง
ตะกร้างห่างนั่นเอามาเทใส่กระตางห่าง
แม่บ่ต้มแม่
ทำ
บ่ต้มอันคันใส่
ล้างออกก่อนค่อยอันนี้
ก็ใส่หมดแดงแล้วบ่ต้องใส่มันนั่นบ่แม่
ใส่ละกระตางห่างเนี่ยเอามาแล้วบ่
บ่ต้องใส่บักขามบ่
เอ๊ะมันไปใส่หลายอย่าง
นั่นล่ะต้มซดร้อนๆก่อน
ใส่ละกระตางห่างเฮ้ยเอามาเนี่ย จังไรกระตางห่าง
ผักขะแยงผักขะแยงหรือซ้ำนี่
เออหอมคือเก่า
เอา
ขะแยง เอามาเทใส่เนี่ยอ้าย
งามเนาะปลาขอนบ้านเฮา เฒ่าลงมาเด้อคนอยู่กรุงเทพกรุงไทยกินเบิดก่อนเด้ ลงมากินปีใหม่นี่กินปลาขอนนี่
ไอ้ดาวที่เป็นคนสา ทั้งสาทั้งเก็บไอ้ดาว
ดีสิต้มก่อนจังไอ้ถ้ากันเฮ็ดต้มปลากินข้าว
ก็นั่นล่ะนี่ ก็คั่วต้มบ่ได้คั่วคั่วเกล็ดออกตัวนี้ มันมีเกล็ดมันบ่แซ่บ
มึงเอาหนังแบบผู้สื่อบ่ล่ะด้า
แม่หนังควาย
นางกล้วยนางงัวก็มีพี่น้อง
โอ้ย กินอยู่บ่ดอกหนังโอ้ย
บ่าวลงมาเด้อใครอยู่กรุงเทพกรุงไทยปีใหม่นี่กินเบิดก่อนในปลาขอนนี่
หนังตัวนี้นั่นนี่นั่น มันกำลังเฮ็ดใหม่บ่จักด้ามันคือเปียกๆ
บ่เฮ็ดเก่าอยู่ตัวนี้
แกะเอาก่อนใส่แยงๆไว้เอาไว้ในถุงบ่ได้เด้มันเน่าอับ
อืม
กำลังคั่วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่มันต้มนี่ตัวใหญ่มันจังน้อย
กำลังไข่ลูกปลา ตอนนี้ปลูกอยู่
ต้มแต่ปลาค่อบ่อ้ายปลาเค็งเอาคั่วบ่ ต้มแต่ปลาค่อกับปลาดุกบ่
เล็กปิ้งก็ได้พี่น้องบ้านเอากองก้อยนี่ ยังน้อทั้งพุ่นเขาเมาบ่
มาเด้อกินข้าวเหมาเด้อ เหมาอ่อนๆหอมๆ
แซ่บๆเพิ่นว่าดอก
คือกินในดองเขาเมาอ่อนๆสดๆนั่น สิกินซอยวะ เขาเมา
อยากดอก
ลวกข้าวเม่า
อืม อิหยังคือว่าใส่กรอกหมู
จุกรูจุกรู เอาซ้ำนี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวต้มก่อนพี่น้องเอ้ย ครับสุกแล้วครับผม ต้มปลาครับ มันแซ่บๆนะครับเด้อ ผมลงบ่ลงมาไว้กินเบิดก่อนในปลาขอน ไว้นี่ละลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมมีตอนโต
แดดคือเก่าพี่น้อง กินข้าวกับต้มปลาค่อเด้อพี่น้องเด้อ สมุดแดงพร้อม ปลาคอนพี่น้องบ่แม่นปลาตึงแหดอก มันก็ลกพกขอบเนาะ โตขึ้นเนี่ย มาเบิด
สาวรส สาวรสสาวรส ลวกสุก ต้ม เดินไปไสล่ะ
หัวปลาค่อเนาะ
เดินไปหาเลาะเล่นบ่
หัวปลาไว้ให้แมวเนาะ วันนี้ ให้แมว
มาก มากมากเลยใส่ปลาโคอี เบิ่งมาจัก หาหยังเลาะเล่น อืมเพิ่นก็ไปหาอาบน้ำเด้
อาบน้ำตะเวนพี่น้อง
หนาว
หนาวแห้งของมื่นทั้งหนาวทั้งลม ตะเวนทั้งมุงทั้ง3 โมงพี่น้องเข้าเที่ยง
เรื่อง3 โมง
เอาแรกของคุณ
<laughs> เหงาแรงอีกบ่
ดาวมึงซื้อแค่คุณหนูใหม่บ่ดาว
แม่น มันเป็นขน
แค่คุณหนูเนี่ยนี่แล้วอันโฮมเด็กหน่อยมันอันนั้น
มันเป็นขนตัวละแม่จังว่าซักออกก่อน
ใส่ปลาพี่น้อง
มาแม่แม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ ปลาคอนปลาคอน
เนี่ย เดี๋ยวใส่
ให้บักขามดื่มไปอีกมันบ่สมปานใด
แดงหมูสมสมบ่
มดแดง มดแดงบ่สูงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขาไปแง่งฟองพี่น้อง
อีสานบ้านๆพี่น้อง
นะแช่น้ำกันพี่น้องแช่น้ำกันนะครับเด้อ
ตำบักแตง
อีกอาทิตย์กว่าบ่พี่น้อง
บ่าวสวบก็มาได้พี่น้อง
อาทิตย์กว่ากับปีใหม่ล่ะพี่น้อง
ว่าหัวบ้านได้เฮ็ด บ้านได้ลงโทรศัพท์อยู่
ตัวแล้วเงินปีใหม่ยังพอมีอยู่
หากินแต่หมูบ่เนาะปีใหม่เงินผมมีซื้อเนื้อ นานอยู่หรอกผมว่า หาจอบกินแต่หมูเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดล่ะมันจน ทำมาหากินก็ยากมันหนาวยากน้ำหนาวนี่แหละพี่น้อง
นี่ดาวมันเห็นทุเรียนมันว่าทุเรียนมันใส่กัน
มดแดงบ่สูง
ใส่โอ่ง
อืม โตปลาไปสู่เพิ่นแน่พอ เออปลาไปสู่ FC แน่ โถ่ไก่
ปลาค่อน้อยพี่น้อง ใหญ่บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
โถ่ไก่เลย
นี่โตนเป็นโตพอดี เป็นไข่เลย
หนักหน่อยนี่พี่น้อง ตัวใหญ่มันก้อยพี่น้อง ก้อยปลาค่อก็แซ่บแล้วพี่น้องเด้อ แต่เอาแต่ตีนมัน มันก็ลวกน้ำร้อน ใส่หมูแดงบัดบ้า เขาทาเป็นเลือเป็นหน่อย
ไข่มัน
อ่ะ เอาซ้ำก็น้องพี่น้องเนาะ มันสิอิ่มเนาะพี่น้อง กะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดอกกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวก่อยทำคลิปต่อไปพี่น้อง ขอให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลิปนี้ของบ่าวก่อยขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ